ตื่นได้แล้วค่ะลูกรัก ตื่นเสร็จก็เก็บที่นอน เรียบร้อยล้างหน้าแปรงฟัน อาบน้ำชื่นใจทุกวัน ไม่ต้องบอกกันหนูทำเองได้ แต่งตัวทาแป้งเร็วไว เสร็จแล้วทานข้าวล้างจาน พร้อมไปโรงเรียนทุกวัน ไม่ต้องบอกกันหนูทำเองได้ ของเล่นเราก็แบ่งปัน ต่อแถวและไม่แย่งกัน กลับบ้านอาบน้ำเร็วพลัน เข้านอนหัวค่ำหนูทำเองได้
สวัสดีค่ะเด็กๆ ก่อนอื่นครูสาวขอขอบคุณคลิปเพลงที่ให้เด็กๆฟังนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ กิจวัตรประจำวันที่เด็กๆทำนะคะ เด็กๆ เช่นอะไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆต้องตื่นนอน อาบน้ำ แต่งตัว รับประทานอาหาร แล้วก็ไปโรงเรียน อันนี้คือกิจวัตรประจำวันของเด็กๆ ที่เด็กๆสามารถทำได้ และสิ่งที่เด็กๆสามารถทำได้ เช่นอะไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆต้องใส่เสื้อเอง ติดกระดุมเอง ใส่กางเกงใน ใส่รองเท้า ใส่ถุงเท้าด้วยตัวเองนะคะ เด็กๆ เราสามารถช่วยเหลือตัวเองได้เล็กๆน้อยๆ เราก็ ทำได้เลยไม่ต้องรอคุณพ่อคุณแม่นะคะ เด็กๆ อันนี้คือกิจวัตรประจำวันของเด็กๆที่เด็กๆสามารถ ทำได้ ต่อไป เรื่องต่อไปที่ครูสาวจะสอนก็คือ เราควรรับประทานอาหารวันละกี่มื้อคะเด็กๆ เด็กๆจ๋าเด็กๆรับประทานอาหารวันละกี่มื้อคะเด็กๆ บางคนบอกครูว่า1มื้อ2มื้อ3มื้อ เด็กๆจ๋าเด็กๆต้องรับประทานอาหารวันละ3มื้อนะคะเด็กๆมื้อแรก คือมื้อเช้า มื้อที่2ตอนเที่ยง มื้อที่3ตอนเย็นเราต้องทานอาหารให้ครบทั้ง3มื้อ ในแต่ละมื้อเด็กๆก็ต้องทำยังไงคะเด็กๆต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่ออะไรคะเด็กๆต่อร่างกายของเรา เพื่ออะไรคะเด็กๆเพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแรงแล้วก็พัฒนา ด้านสมองของเรา ย้ำนะคะเด็กๆรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เรื่องต่อไป เราใช้สิ่งใดทำความสะอาดร่างกายของเรา เด็กๆจ๋าถ้าเด็กๆจะสระผม เด็กๆต้องทำยังไงคะเด็กๆใช้ยาสระ ผม ถ้าเด็กๆจะถูตัวถูตามตัวตามมือตามแขนตามขาต้องใช้อะไรคะเด็กๆสบู่ ถ้าเด็กๆต้องการแปรงฟันเด็กๆต้องใช้ ยาสีฟัน อันนี้คือสิ่งที่เด็กๆใช้ทำความสะอาดร่างกาย มีอะไรบ้างคะเด็กๆเมื่อกี้ครูสาวบอกไป มี ยาสีฟันยาสระ ผมแล้วก็ สบู่ เห็นไหมคะเด็กๆอันนี้คือสิ่งที่เด็กๆใช้ในการทำความสะอาดร่างกาย เด็กๆจ๋าเด็กๆไปหยิบหนังสือ ตัวเด็ก เด็กๆหยิบแล้วยังคะวันนี้ครูสาวสั่งการบ้าน หน้าที่10 17เด็กๆดูนะคะ การบ้านย้ำ17 หนึ่งหน้า แล้วก็18 17 18แล้วก็21เด็กๆฟังนะคะการบ้านหน้าที่17 18แล้วก็21รวมทั้งหมด3หน้าสำหรับคลิปหรรษาปัญญาทิพย์วันนี้ ครูสาวก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ